คืองานประจำปีวัดมันเป็นงานเด่นที่สุดของวัดแต่ละวัดเลยนะ งานประจำปีเนี่ยนะ มันถือเป็นชื่อเสียงของวัดเลยแหละ ถ้าไม่มีใครเข้ามาให้ความสำคัญเนี่ยมันต้องคิด น้อยลง แต่ก็เราก็ต้องเคารพต่อกฎของความเป็นจริง ใช่ไหมล่ะ คิดอื่นไม่ได้ คิดชอบใจก็ไม่ถูกคิดไม่ชอบใจก็ไม่ถูกนะ เราก็ต้องเคารพกฎของความเป็นจริงมัน ของอะไรมันก็ต้องขึ้นแล้วก็ลงลงขึ้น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 ลงลงก็มันใช่ไหม แต่ว่าศรัทธาของเรามันไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่คนทั้งหลายที่ก็จะมา ศรัทธาพ่อเราเนี่ยนะ เราศรัทธา หลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อท่านสอนจริง ท่านพูดแต่เรื่องที่เป็นความจริงให้เราฟัง เพราะว่าเมื่อเราเดินตามเราก็จะ มันประกาศความจริงของท่านได้ว่าท่านไม่ได้โกหกเรา ไม่ว่าท่านจะสอนอะไรนะแนะนำให้เราปฏิบัติอะไร ไม่มีเรื่องอะไรเลยที่ท่านโกหกเราแม้แต่เรื่องเดียว เพราะว่าเราทำแล้วมันจริงอย่างที่ท่านพูด เป็นอย่างนั้น ไอ้ที่ศรัทธาก็ศรัทธาแบบนี้แหละอย่างนี้เราไม่เสื่อม แต่เรื่องวัตถุธาตุทั้งหลายมันก็เสื่อมไป คนทั้งหลายเขาก็เสื่อมไปตามสภาพที่เขาไม่ได้มีเหมือนอย่างที่เราเห็นไง เราไม่ได้เห็นเอาตัวบุคคล ตัวบุคคลก็เป็นเรื่องของบุคคลเพราะว่าบุคคลจะ ทำอะไรมันก็ได้เฉพาะตัวเขา เขาจะเป็นผู้ปฏิบัติดีประพฤติตนดีก็ได้ความดีเป็นของเขาไปใช่ไหมล่ะ ส่วนวัตถุธาตุทั้งหลายก็สร้างขึ้นมา จะแปรเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวมันก็เสื่อมโทรม วันหนึ่งก็ไม่มีอะไรจะเหลือ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเราก็ทราบกันดี แต่คุณความดีที่ ครูบาอาจารย์สอนและเราได้ทำตามมันไม่เสื่อม ถ้าเสื่อมเราคงไม่ยินดีเราคงไม่รู้สึกความสุขอันเกิดจากที่เราได้ทำตามท่านสอนมาใช่ไหม เราไม่ได้รับความสุขแค่เราเพียงคนเดียวเรายังเผื่อแผ่ ความสุขที่เรามีจากสิ่งที่เราได้ศึกษาตามครูบาอาจารย์เนี่ย นี่ครูเราสอนอย่างนี้อาจารย์เราสอนอย่างนี้หลวงพ่อเราบอกแบบนี้ เราพูดได้เต็มปาก เราไม่อายใครเลยว่า สิ่งที่เราพูดไปแล้วมันจะผิด เรา พิสูจน์แล้วไง เราเห็นแล้วว่าสิ่งที่ท่านพูดมันจริงทุกคำ เราก็พูดได้เต็มปากเลย พอเราสอนอย่างนั้นพอเราบอกอย่างนี้พอเราพูดอย่างนี้เราพูดได้เลย ไม่ต้องเกรงใจคนฟังเลยว่าเขาจะคิดอะไร แต่แกมีบุญ แกก็คงได้ของดีเอาไปชื่นชม แต่แกบุญไม่ถึงแกก็ฟังสักแต่ว่าฟังไปอย่างนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนฟังนะก็ไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราจะไปฝืนบนใครให้เข้ามาพอใจในสิ่งที่เราชอบไม่ได้ ใช่ไหมล่ะไม่ได้แล้วเราต้องปล่อยเขาไป ส่วนของเราเราไม่ได้หมายเอาว่าเรามีความเข้มแข็งต่อการปฏิบัติ แต่เรามัน ศรัทธาไม่ถอยหลัง จากสิ่งที่เราพิสูจน์ในคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เราเท่านั้นแหละ เราจึงยืนหยัดเดินต่อไป ทำของเราไปอย่างเนี้ยใครเห็นดีเห็นงามกับคำสอนของครูบาอาจารย์เราเขาก็เราสำหรับเราเราว่าโชคดี แต่คนอื่นอาจจะไม่คิดแบบเราก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าตัวเราโชคดี และถ้าคนอื่นเขามีความพอใจในคำสอนของพ่อเราเราก็ว่าเขาคนโชคดี คนนี้มีโชคใช่ไหมโชคดีแล้วที่เธอพอใจในคำสอนของพ่อเรานี่เธอโชคดีมากเลย อย่างนี้ ชั่วชีวิตเรายังอยู่ เราก็ยังได้ประกาศ ในสิ่งที่เป็นความดีของพ่อเราได้ไปเท่าที่ชีวิตเราให้ จบจากชีวิตเราไปแล้ว คนต่อไปเขาจะได้ทำอย่างเราหรือเปล่า เราก็ตอบไม่ได้ ข้าจะทำได้มากกว่าที่เราทำก็ได้ วาสนาคนนะ แต่เราก็ทำตามกำลัง จิตใจที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ เรามีเท่านั้นเราก็ใส่หมดอ่ะ มันเป็นความสุขของเราเนี่ยใช่ไหมล่ะ พ่อเราสอนอย่างนั้นพ่อเราบอกแบบนี้พ่อเราให้เราทำแบบนั้นเราก็ว่าเราไป ส่วนเราเองอ่ะเราไม่มีทุน ไอ้นี่นักเรียนทุนเหมือนกัน มันต้องขอทุนเขา ใช่ไหมทุนเองไม่มีมาเรียนหรอก อาศัยทุนหลวง หลวงให้มา พอให้ทุนเรามา เราก็ต้องตอบแทนเจ้าของทุนบ้าง ประกาศความดีของท่านไว้ใช่ไหม อันนี้เราต้องทำ ใครจะลืมพ่อเรา ในเรื่องของความดีแบบนี้สำหรับเราเราไม่ลืม แต่คนอื่นก็อาจจะไปพึงพอใจเรื่องความดีของหลวงพ่อส่วนอื่น เช่นของขลังของอะไรก็แล้วแต่เขา อันนี้เราไม่ได้ติดใจเรื่องของขลัง พ่อหน้ากลับมาใหม่เนาะ ฉันจะรู้สึกว่าฉันจะไม่เหนื่อยเลย ได้ยินเสียงแว่วเลยทีแกบ้างแหละ ทีข้าเหนื่อยแกสบายใช่ไหม อันนี้ข้าสบายทีแกบ้าง แกเหนื่อยบ้าง ทันทีทันควันเลยจริงๆ เหมือนไม่ได้อยู่ไกลเราเลยนะ ไม่เป็นไรเราเอาเต็มที่ของเรา เราเป็นคนมีปัญญาไม่มากเราคงเอามาจากท่านได้ไม่มากเท่าไหร่หรอก แต่นิดๆหน่อยๆ ความรู้ที่ท่านถ่ายทอดให้เรามานะเราเอามาไม่ได้เยอะหรอก ถ้าเอาเท่าทุกอย่างเราคงไม่สามารถหรอก เพราะว่า กำลังของเรา ยังห่าง กับกำลังของท่านเยอะ เราก็เหมือนเด็กๆนะหลวงพ่อก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน มีอะไรมีความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ดีแล้ว ในทุกๆด้าน เรามันเด็กเด็กก็จะเอาเฉพาะที่เราชอบ ที่เราไม่ชอบเราก็ไม่เอา เพราะมันไม่สนุก เราก็เอาแค่ที่เราชอบเฉยๆแค่ที่เราชอบก็ ขี้เกียจเล่นแล้วเยอะ ความรู้ที่ท่านให้มานะเยอะไม่หมด มีหนังสือ ธรรมวิโมกข์เก่าๆฉันเอาไปเก็บไว้ในตู้ข้างหลังพระประธานที่ในศาลา ระหว่างใครอยากจะเปิดมาเอาอ่านก็หยิบอ่านเอานะ สื่อนั้นอนุญาตอ่านได้ เป็นความรู้เผื่อไปสะดุดใจเรื่องอะไรอ่านแล้วสงสัยก็ เขียนมาถาม เพราะที่พ่อพูดเอาไว้ มันเรากลับไปอ่านแล้วมันชุ่มชื่นใจ หาฟังยากไม่รู้จะไปฟังที่ไหนอีก ใครก็จะมา ทำได้อย่างที่พ่อเราทำคงมองดูแล้วอดีตก็ไม่เจออนาคตก็คงอีกไกลเหลือเกิน จะมีอย่างนี้อีกนะ คงยาก หนังสือ เก่าๆ ที่เป็นคำสอนที่ท่านได้พูดเอาไว้เนี่ยอันนี้มีคุณค่า เก็บรักษาเอาไว้เถอะนะ เวลาเขาเอามาทำเป็นอะไร รวบรวมมาเป็นของใหม่ๆ มันก็ไม่ชุ่มชื่นใจไม่เหมือนเราไปดูของเก่าๆ กระดาษเก่าๆรูปเก่าๆใช่ไหมล่ะมันพาเป็นระลึกเรื่องสมัยท่านน่ะ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้ตอบคำถามเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นนะแต่เอาเรื่อง ในพระไตรปิฎกมาเล่าให้เราฟัง มีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมันยังดูรู้สึกว่าดีกว่าหนังสือรุ่นใหม่ๆหนังสือใหม่ก็เอาเรื่องเก่ามาแหละแต่ว่ามันไม่เหมือนกัน มันไม่ได้อารมณ์ แต่หนังสือรุ่นเก่าๆในช่วงเวลานั้นมันกลับได้อารมณ์เวลาอ่าน แปลก เธอสงสัยว่าทำไมเป็นแบบนี้ ก็ตัวหนังสือก็แบบเดียวกัน เขาก็ลอกมาในเรื่องเดียวกันนั่นแหละแล้วก็มาทำให้เป็นเล่มในปัจจุบัน อย่างนี้ แต่ไม่เหมือน ไม่ได้อารมณ์ ไงว่า ลุงมาว่า มากันกี่คน3 คนค่ะ รักษาลูกนะเลยกันนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เวลา ช่วงอารมณ์คนที่เขาทำหนังสือเนี่ย เขาตั้งใจ นะเขาตั้งใจพิมพ์เขาตั้งใจที่จะลอกมาจากเทปเขาตั้งใจทำหนังสือเพื่อให้คนได้มีความสุขจากการได้ฟังธรรมที่หลวงพ่อท่านพูดเอาในช่วงที่ท่านไปสายลมบ้าง อะไรทำนองนั้นมันเลยอ่านแล้วมันได้อารมณ์เก่าๆได้ความรู้สึกดีๆที่คนเขาให้กับเราในช่วงเวลานั้น แต่หนังสือใหม่ๆเนี่ย มันเหมือนเราอ่านกระดาษ มันไม่มีชีวิต ดูรูปภาพก็ไม่มีชีวิต อ่านข้างในเรื่องราวก็ จืดๆชืดๆไม่ได้อารมณ์ แต่เนื้อหาก็ทรงเหมือนเดิมนะ แต่อารมณ์ไม่ได้แปลกดี เขาถึงว่า ของที่ใครเขาทำด้วยความตั้งใจเนี่ยมันดูดี ไม่ใช่ดูดี แต่นาลูก แต่มีไม่ครบหรอกนะ มีเท่าที่เขาให้มา ก็ ยังได้สัมผัส แล้วว่าเราได้สัมผัสบรรยากาศเก่าๆบ้าง กิ่งกระดาษนั้นอาจจะ ไม่ที่พึงปรารถนาเท่าไหร่นะแต่สีให้ สีสันวันนะให้อารมณ์เก่าจริง ต้องค่อยๆเปิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะขาดซะ แต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกดี หยิบเก่าๆแล้วเอามาอ่านมันได้อารมณ์จริงๆ เรื่องก็ไม่ได้ใหม่ แต่ว่าได้อารมณ์ดี เหมือนเนี่ยที่เนี่ย ไม่ใช่ว่านอนตรงไหนแล้วจะเหมือนกันทุกที่นะ ตรงที่เธอนั่งกันนี่มีคนนอนหมดนะ ฉันก็นอน ฉันน่าจะเวนนอนไปทุกที่ เสื่อผืนหมอนใบไปแล้วมีที่นอนมีหมอนใบคุมโปง มีมุ้งครอบกันยุงได้ตรงไหนก็แปะ ไม่ได้ เหมือนสัมภเวสีไงไม่รู้ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นฐาน เล่ร่อนไปเลยตรงนั้นแปะตรงนี้แปะไปอย่างนี้ แต่ก็ให้ความรู้สึกต่างกันนะเพราะว่า เวลาเธอนั่งเธอก็จะคลายอารมณ์ของเธอออกมา มันจะมี แต่เธอนั่งซ้ำที่ของเธอเธอก็จะจำอารมณ์ของเธอได้ ถ้าเธอเปลี่ยนที่ปุ๊บเธอจะรู้สึกแปลกไป ใช่ไหม เพราะว่าเราตดเอาไว้ เราจำกลิ่นอารมณ์ได้ นี่คำโบราณเขาจริงๆว่าที่ไหนที่พระท่านปฏิบัติแล้วท่านจบกิจที่นั่นเนี่ย เราไปทำเจริญปฏิบัติตรงที่ท่านทำ เราจะได้อารมณ์กรรมฐานถึงที่ท่านถึงได้ไม่ยาก จริง อันนี้เรื่องจริง เพราะว่า ฉันเดินมากับทุกที่ในที่นี้ทั้งหมดอะตรงไหนฉันก็เดินฉันก็นั่งเดินจงกรมตรงไหนฉันก็เดินดู บางที่ก็จะเป็นที่ที่พระอรหันต์ท่านเดิน ก็มี ในบริเวณนี้ เดิน เราก็จะ อารมณ์แปลกดี ก็จะมี บางที่ที่วุ่นวายมันก็วุ่นวาย ไม่สงบ มี ก่อนช่วงที่เราไม่อยู่พระก็จะมาอยู่แทน ใช่ไหม พระก็จะมาช่วยอยู่เฝ้าดูแลที่นี่แทน พระก็จะนอนมันอย่างฉันเนี่ย มุ้งครอบ ย้ายไปนอนตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นอยากนอนตรงไหนก็นอนในศาลาก็นอนนู้นก็นอน แต่ก็ว่า ผมมา เดินรอบๆศาลาข้างบน เบื่อผู้หญิง เบื่อ อารมณ์เบื่อมากเลยเบื่อมากเลย เดินหน้าเบื่อไปเดินหน้าตรงเจดีย์สบายสบายเบาสบายแต่เดินตรงนั้นนะเบื่อเบื่อผู้หญิง บอกนี่ ถ้าท่านอยากจะเบื่อผู้หญิงท่านก็มาเดินตรงนั้นนะ นั่งตรงนั้นเดินแถวๆนั้นนะ เคยได้ยินหลวงพ่อท่านพูดว่าเวลาเราเจริญพระกรรมฐานถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยและอารมณ์ไม่โปร่งเราขยับนิด ไม่ต้องเยอะ ขยับหน่อยนึง มันก็ไปอีกอารมณ์ จริง ถ้าบอกใหม่ๆนั่งท่าไหนก็ให้นั่งท่านั้น ตอนแรกๆนะจิตมันจะจำ นั่งตรงไหนก็นั่งตรงนั้นน่ะพอเราจะรู้สึกว่านั่งแล้วมันสบาย ถ้านั่งแล้วอึดอัดเราก็เปลี่ยนที่นั่งซะย้ายที่บ้างดูบ้าง นี่ว่างๆเราก็สลับที่กัน เราก็จะรู้ว่าตรงนี้ไม่ใช่ฉัน กลิ่นไม่ใช่กลิ่นฉัน